ยามนอนหลับไปฝันเห็นเลขสามตัวท้าย หลายมีเงินหลายล้านทำงานมีตำแหน่งสนุกนอนนับแบ่งแรงเศร้านับแต่เงินให้เจริญก้าวหน้าล้นเลือนทวีคูณสาธาเพิ่นผู้ทำบุญให้มั่งมีดีได้ไปทางไหนคนเอิญ ละไปทางไหนคนเอิญ คนสันเสริญ คู่สุบอนขออวยพรให้เจ้า สาธาทานผู้เหตุงาน
นาแลบ่
แม้ นต้องการสิ่งใด ให้สมดัง จงแข็วคลาดโพยภัยให้หลีกดี
อ่าจะเป็นลองมวนว่ามวน
จงสุขสม ชมชื่นรื่นฤดี อย่าให้มีภัยผ่านมารผจญ ให้เจ้าภาพสุขสมหวังทั้งเกยลา สิ่งที่ท่านคิดหวังให้เป็นผล เทวดาฟ้าดินให้บันดล ให้กุศล คำจุน บุญนำพา
อาจะเป็นเสียงดี
สาธุเด้อสุขสมหวังทุกสิ่งทุกประการคิดหวังสิ่งใดขอให้สมดังใจปรารถนาขอให้พระเอกเจมส์บอนด์สุขภาพดีมีความสุข
ม่วนคักเนาะ สาธุ
พบเจอแต่สิ่งดีๆมีแต่
ขอบคุณครับ
แม่หักมีคนนิยมสมพรไปไสมาใสมีแต่คนหักคนหอมเด้อมีแต่คน
แม่หยือไหม
เมตตา พวงมาลัยให้
ไม่หยือเหรอ
อังหล่น ลื่นเขาเด้อพระเอกเจมส์บอนด์เด้อสาธุขอให้ร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรวยลอตเตอรี่มีเงินล้านอังกระเป๋าสุขคนสุขคนนะจ๊ะเด้
สา ธุ จ้าสาธุ
อ
พบรักหัวลำโพงเนี่ย